สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสแล้ว <coughs> จิมมี่ เช็คกล่องของขวัญ <laughs> อะไรวะ
ไม่ วางมึง วางกล้องลง ตอนนี้มาอยู่หน้ากูมาอยู่หน้ากู
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่เดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
อ่าฮะ
ว่ามันทำได้ ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยฮ่า
<laughs>
Shit, what the fuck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 ?
มึงยอม ไปไหนไม่ได้ใช่ ไหม ก่อนเลยกูก่อนเลย
<laughs> Get out, get out of here.
เฮ้ยเดี๋ยวกูเซอร์เพลกมึงเฮ้ย
เฮ้ยตาคู่มากไอ้เหี้ยโอ้จบให้อ่ะ
เซอร์เพลก เอา
ไอ้พี่ดูรูปใน Discord ดิตัวผมหนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยขอลงใน
แม่งได้รีคอมสามรอบเลย
Discord ได้
พูดเฮียอะไรแม่งกูเอาราชาไปเลยเฮีย
อ๋อจะเป็นบวก เฮ้ยอะไร อะไรอ่ะโอ้ยสัตว์
โอ้โหโอ้ย
โอ้ย
โอ้
มันสะพายกระเป๋าไงพี่ใคร
ที่นี่
Merry Christmas Merry Christmas โอ้โห
ได้บอกหน่อย
แบบนี้ไง
โอ้โห
โอ้โห
ปุ่มไหนบอกการที่
โอ้โห โอ้โห
ไม่บอก
โอ้โหเฮ้ยนี่ของขวัญพิเศษจากซานต้านี่เฮีย
ใจร้าย คนใจร้าย
เฮ้ยเฮียของขวัญพิเศษจากซานต้าพวกมึงดูดิมันคือเครื่องอะไรวะ
เคลื่อน อันนี้ว่าพี่จับแบบว่ายิงแล้วจับได้อะจับเกาะอะพี่
ใช่เหรอ
ดึงเพื่อนได้พี่
เฮ้ยโว้ what shit oh
ดึงเพื่อน ได้ดึงตัวเองได้
fucking shit man
เหมือนกระดองเต่าเลยที่หลัง
ไป
ไม่ไหวแล้วอะ รีบไปดีกว่าไม่อยากอยู่ใกล้คนเนี้ย
<laughs> เออไปรีบไปกันดีกว่าปะ
อุ้ยเก็บมาได้เหรอเก็บไงอะ
มันก้อนนะพี่
โอ้ย
เฮ้ยเก็บไงอะ
โอ้ยหนาว
วิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูทำศัตรูไว้
เก็บไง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 
มันจะมีก้อนหิมะอยู่
โอ้ย shut up เฮ้ยนี่ไงก้อนหิมะอ้าวทีนี้
อ่าฮ่า อ่าฮ่า กูมีช็อกโกแลตกูมีช็อกโกแลต
อ้าว อ้าว
มึงไม่อยากทำร้ายกูหรอกมีช็อกโกแลต
อ้าว ได้ โดนมา
ฮ่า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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่
พี่ถ้าเอาหิมะถ้าเอาหิมะโดนหิมะมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเว้ยพี่
ใช่เหรอทำไงอ่ะ
ใช่ดูดิ พี่โยนลงมาโยนโดนให้โดนหิมะมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อย
โยนได้โดนหิมะเหรอ
ๆจริงใช่ใช่ใช่กด drop ก็ได้กด drop กด
โอ้เชี่ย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 
กด drop กด drop ไปเฉยกด drop
ไหนอ่ะ
drop เลยกด drop กด Q กด Q กด Q
ตรงหิมะเหรอ
ให้มันไหลลงมาเออ
อ๋อเฮ้ยอ๋อ
ไหนไหม กด Q กดเฉยๆ
อ๋อให้มันกิ้งอะนะ
ใช่จะใหญ่ขึ้นเลยนะ
เออใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆว่ะ
ขึ้นได้ไหมข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยโอ้ โห
เอาอันที่ให้ไปปักใส่นั่นแหละปีนมาครึ่งนึงแล้วก็ปักไว้
โอ้
ปีนมาก่อนปีนมาก่อนมันจะขึ้นให้ปักอยู่
โห
ได้ไหม
หมดเลยรอบนี้พอละรอบนี้พอละ ว้าว crazy man
ระวังนะใครไปไกลก่อนนะเวลาผีตัวขายาวๆมาหานะ
เออระวังนะ ผีคิด
มันพวกไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ
เออผีคิด
พวกไม่ช่วยเพื่อน
พี่โดน Slender Man แน่
เออผีคริสต์มาสอะ Slender Man ที่อะไรผีคริสต์มาสเว้ย มันไม่มีหรอก Slender Man ในตอนเนี้ย
เดี๋ยวก็โดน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 ห่างกันเยอะๆโดนแน่
พี่ไม่รู้อ่ะพี่ Slender Man นี่คือพี่ลบหลู่นี่พี่โดนแน่
เฮ้ย
Slender Man อ่ะน่ากลัวนะ
น่ากลัวจริงน้องพี่ยอมรับ
นารายพี่
ตอนเด็กผมก็น่ากลัวตอนเด็กผมก็กลัว
อย่าเรียกเขาว่าพี่อย่าเรียกว่านาพี่ต้องเรียกว่านาราย
เออตอนนี้นาเขาร้ายนะตอนนี้นาเขาร้ายนะตอนนี้นาร้ายเลย
ผมรู้สึกว่าผมหายไป
นาราย
ไปเองเลยนะ ลันต้าก็ร้ายเหมือนกันลันต้าร้าย ไอการมึงกูมึงคิดใหม่อีกรอบไอการไอเหี้ย ไอการ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไอการไอการ สัตว์คิดใหม่ ไอการ ไอการไอการไปไหน
โอ้กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไอการ ไอเหี้ยโอ้ยกู
ไปแล้วกู
เฮ้ย ไอการ
วิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไอการไอการไปไหน ไอ้การเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย เอ้า
พี่ลันต้าพี่ลันต้า ใช่ไหม
ใช่
พี่นาตายแล้วเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ไอ้มึงหมายความว่าอะไรวะ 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 เฮ้ยตะวันตะวันหยุดวิ่งหยุดวิ่งไอ้เหี้ย
ไม่กายยังไม่ตายกายยังมีชีวิตอยู่
ไอ้เหี้ยวิ่งสะพานวิ่งสะพานเยอะเกินไอ้เหี้ยแม่ง
จำไม่ได้พี่ว่าต้องไปทีละคนอะมาหมดเลยทีเดียว
กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้ไอ้เหี้ยกูนึกว่าสะพานใน Resident Evil สิ
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีลูกหนึ่ง
ไอ้ขายาวมองหน้าผมอยู่ผมเพ้อเองอ่ะ
เฮ้ยกูตกไอ้เหี้ย
โอ๊ย
พี่วิวพี่
โอ๊ยไอ้เหี้ยเทคนิคการม้วนตัว
ฟิต reflex วัยรุ่น reflex วัยรุ่นหันไปท่าน reflex วัยรุ่น
อะไรคือเทคนิคการม้วนตัวเมื่อกี้เนี่ย
ผมเรียกมันจาก พี่
ทุบเลย
Oh shit oh hell no yeah
โอ้ยดีมีฮอทดอกด้วยครับเนี่ย
มีฮอทดอกแล้วอะ
ขอเรากินหน่อยดิรสชาติเป็นไง เพิ่มดิจี้ดีนะเนี่ย
เออทำไมถึงมีฮอทดอกด้วยวะหมายความว่าอะไรอะ รสชาติดูดีไหม
โอ้ย อะไรอ่ะ
นาราย
โดน
เออะไร
โดนอะไรโดนอะไรอ่ะ
มีลิงปลามะพร้าวสี
อะไร ลิง
ใครลิงตัวไหน
นั่นน่ะพี่นั่นน่ะนั่นน่ะคนนั้นนั่นน่ะ
โอ้ย กล้วยลองคิดดูลองคิดดูกลายเป็นกล้วยกลายเป็นกล้วย
โอ้ ลงมาพาซาน
อะไรพี่
มันพูดได้ด้วยอ่ะ มันพูดได้ ด้วยอ่ะ
What's your name?
เฮ้ย
What's your name?
no
เอ้ how old are you?
I think that's a bad idea.
เฮ้ย No, this is a good idea.
I'm not comfortable answering that.
ตกลงกล้วยกินได้ไหม
ว้ายไอ้ ใครวะไอ้เหี้ย
ลื่นกล้วย
ใครวะไอ้สัส มึงเอาเลยหยิบเลย
กินได้กล้วยกินได้น้อง
วันนี้กินได้ดีกว่า
ลอง
มันจะมีบางสีกินไม่ได้แต่พี่ไม่บอกแล้วว่าสีไหน
สีเขียว
ลองชิมเอาเอง
มี
เนี่ยแม่งขโมย
แบบมีกล่องด้วย
ได้
อุ้ยอันนี้
อุ้ย
ได้ดีที่ตัวเองไม่ได้
กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ย กู อย่ายินน้องอย่ายินน้องพี่เจ็บ
เฮ้ยไม่
น้อง อ๋อ
เรานัดไปแล้วเรานัดกันไปแล้วพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคโห
การฝนมันตกน้องมันไหลมันเสียติไม่ได้เยอะ
เออ
ฝนตกอ่ะ
น้อง ใช่มันเสีย stamina เยอะ
ลื่นนะลื่นนะ
ผมขอโทษว่ะทุกคน
มาแมวมาแมว มาแมว
จิมมี่
ขอโทษละ เราเล่น
อะไรน้อง
เอาล่วงจริงเอา ให้โรยเชือกไหม
จิ
ขนาดนี้แล้ว
นน้องจินน้อง
เฮ้ยอยู่รออยู่ข้างล่างรออยู่ข้างล่าง
ไม่สนด้วยซ้ำ
รออยู่ข้างล่าง
โอเคโอเค
เฮ้ยชินขอมือ
โอ้ โอ้ชิต
มาแล้ว
โอเค
โอเคกู
เอา
ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวหย่อนเชือกให้เดี๋ยวหย่อนเชือกให้
รู้มึงจะทำอะไรกูรู้มึงจะทำอะไร โอเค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 เฮ้ยเดี๋ยว
เชือกถึงไหมเชือกถึงไหม
มันหนาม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 
ไม่ถึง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 
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ถ้าตรงนี้ ตรงนี้แอบ
ถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ห่างเป็นเอื้อมมือเลยมึงมาโยนเชือกตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้
โอ้ตรงเนี้ยเออเนี่ยถึงเลยอ่ะเอ้ยเออเนี่ยน่าจะถึงเนี่ย
ยาวไปไหม
ได้เลย
พอดีพอดีพอดี มันค่อนข้างเสี่ยง โอเค โอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วโดนหนาม <laughs> มันลงมาทำไมเนาะ <laughs> มึงลงมาทำเหี้ยอะไร
มารับกันความปลอดภัย
มันขวางไอ้ ลงมาตัวขวางอะ
โอเค ทุกคนปลอดภัย จะมีตัวหนึ่งที่เขาเห็นแก่ตัวและเก็บของหมดแล้วไม่ยอมช่วยเพื่อนด้วย
โอ้
ว้าย
หนามไม่จอยตาระวังว้า
ชิป ออกมาออกมา
ไม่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 
ออกมาอย่าไปดม
อู้ อู้
ปลอดภัยปลอดภัย
อู้กูเกือบตายเฮียโอ้
ชินไหวไหมชินชินชิน
ตรงนี้ได้พี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ชิน
ตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้
โอเคนึ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
กว่าจะตายซะแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะทำไมมันมีไฟ
เป็นน้ำอ่ะพี่
ตรงนี้
ต้องกระโดดมาให้โดน
น้ำ ตก
อ๋อ
พี่ต้องกระโดดมาให้โดน
อ้าว
นั่นแหละที่ถ้าพี่กระโดดก่อนถาวันไม่โดนก็จะเป็นงั้นแหละนั่นแหละเป็นตัวอย่างแล้วนะ
การดีๆมีขึ้นไปขึ้นไป
ไอ้เหี้ยพึ่ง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 
ไหนเฮ้ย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 
พึ่งพึ่ง ไปละไปละเจอกันเจอกันไปละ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 
ไอ้ได้การไอ้การไอ้เย็นไอ้เย็น
ได้ อ่ะ
ไอ้มึงมาอยู่แล้วไม่ใช่
กูอยากตายคนเดียวไม่ต้อง
ไปยินช่วยพี่ดิยินช่วยพี่ดิยิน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 ไอ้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 โอ้ยแคทฟักยูแมน
ไม่ต้อง เลย กูได้เพื่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัสเอาเลย
เลยมาถึงสอง
นี่อะไรอ่ะ
อ้าวสวัสดีเพื่อนใหม่คนหนึ่ง
โอ้ยอะไรคือพายุทะเลทรายในหิมะวะ
เฮ้ยนั่นดีทำไมเขียนสายมีหิมะวะ
เออ
โอ้ยเหี้ยหิมะร้อนหิมะร้อนโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยไอการน้องกูเห็นนะไอ้เหี้ยไอการน้อง
หิมะร้อน
เฮ้ยหิมะร้อนหิมะร้อนเฮ้ยหิมะมันร้อนเฮ้ยอะไรวะ
ระวังนะจิมมี่ หิมะมันร้อน
หิมะร้อน อะไรวะ หิมะร้อนเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นาย
โอ้ย
ว้าวโอ้ยเนี่ย เห็นไหมมึงวางก่อนมึงวางก่อนมึงวางก่อนไอ้นะมันปั้นได้มันปั้นได้
เอ้ยเดี๋ยวผมดึงน้ำให้เดี๋ยวผมดึงน้ำให้
อ๋ออย่างงี้ไอ้นะมัน
ดึงน้ำให้ดึงน้ำให้ใจเย็นดึงน้ำให้
โอ้อยู่นะแค่นี้เอง อ่ะ
โอ้มึงโยนทิ้งทำไมมันปั้นได้นะเฮ้ยแต่ตอนนี้แม่งหิมะเฮียแล้วเนี่ย
โอ้ยระวังระวัง โอ้ยชินโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ย
ดึงน้ำให้หน่อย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 
เอากูขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ สองรอบเลย
ความยากของมันคือนั่นแหละคือเราจะหาอาหารยากนะเลยทะเลทรายทะเลทรายมึงคิดว่ามีอาหารเฮ้ยไอ้นาระวังโอ้ยไอ้นา
โอ้ยโอ้
ไอ้นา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 
ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย
เฮ้ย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 ช่วยกูดิช่วยกูดิคาปิบาร่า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  คาปิบาร่า คาปิบาเหี้ย คาปิบาเหี้ยไอ้สัสโอ้โหแม่งติดบั๊กเลยอะดูแม่งดิ เฮ้ยชินชินชินโอ้เชี่ย โอ้ my god เชี่ย เฮียโคตรโหดไอ้ซอส
ทุกคนยังรอดกันอยู่ใช่ไหม้
โอ โอ้ไอชิน
อ้าวเฮีย
ไอชิน ไอชิน ไอชินยิน
รอดอยู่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 รอด
ชิน
เฮ้ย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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อย่าลงไปพี่อย่าลงไป
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ดึงกูดึงกูดิดึงกูดิดึงกูดิ
เกาะดิเกาะดิ
เฮ้ยชินชินนะชินชินชินไอ้ เหี้ยไอ้ ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ เหี้ย ไอ้เหี้ย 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 ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย เอา
พี่ต้องโดนระเบิดพี่ก็เพิ่งพี่เพิ่งโดนมันแดกไปใช่ไหมแล้วผมก็ช่วยพี่แล้วพี่ก็โดนเป็นให้มันแดกมาอีกรอบนึงไอ้เหี้ยเพื่ออะไร
กู ไอ้ กูไม่กูเห็นมึงโดนกูเห็นมึงโดนกูเห็นมึงโดนเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวกระเด็นลงไปด้านล่างกูเลยสงสัยว่ามึงบักจมดินหรือเปล่าไอ้
ไม่ผมก็พูดอยู่ผมยังอยู่ไอ้เหี้ยแล้วผมก็ต้องลงไปช่วยพี่โดนก็ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรวะ
คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร
คุยอะไรอะ
คุย
คุยอะไรวะ
คุยอะไร
เหี้ย
คุยอะไรวะ
ตาย
คุยอะไรวะ
ไอ้สัตว์
คุยอะไรวะ
คุยอะไรอะ
ตาย
บังจอบังจอ
ไม่พวกผีชั่ว
บังจอ
ไม่เคย
บังจอบังจอ
เว้ย
กูลิดใส่เลยนี่
เฮ้ยเห็นคนตายเพิ่มว่ะ
เฮ้ย ติงนิ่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 งติงนิ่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 ง
ทำไมตาลอยอย่างเงี้ยติดยาแล้วน้อง
การน้องทะเลทรายมันร้อนน้อง
การอยู่ไกลเกินเว้ยการอยู่ไกลเกินโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
มันอยู่ไกลเพื่อนเกินพี่
เอาละ อ๋อเดี๋ยวนี้มีนี่แล้ว
พี่อัดพี่ถ่ายทันไหมถ่ายทันไหม
ทัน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 
นั่นแหละปกคลิปนั่นแหละนั่นแหละปกคลิป
ปกคลิป
ไอ้ทิ้งเพื่อนไอ้ทิ้งเพื่อนมามึงเจอเป็น โอ้ยเจ้าที่มันโดนเจ้าที่จับ
เจ้าที่
ได้บอลโหลได้เหรอ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
มันโดนเจ้าที่ขว้างใส่กระบองเพชรพี่อย่างเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
ผมอุตส่าห์กำลังอยู่ไกลๆแล้วใกล้ถึงแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไอ้ขายาวๆที่มึงพูดว่ามันเป็นคือเรื่องจริงเหรอไม่ได้โม้
อยู่ไกลเพื่อน
ผมก็งงว่าพวกพี่มาทำไมวะผมหลอนยาหรือเปล่าวะทำไม ภาพเบลอๆอย่างนั้นด้วยผมไม่ได้พูดด้วย คือตอนมาคือผมเห็นแบบภาพเหมือนนั่นน่ะทีวีจอแบนนะพี่ที่มันเป็นแบบ
Slender Man
จูออนกำลังจะออกมา
Slender Man
จูออนจะ
Slender Man ไอ้เหี้ย Slender Man Slender Man ไงที่มึงบอกไง Slender Man ไอ้การ
ไม่ได้เล่นแมน
มีจริงเออ Slender Man มีจริงเออ เอาไม่โม้เหรอ